ดีครับ CEO ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมาแล้ว <laughs> วันนี้จะไปช้อปปิ้ง จะไปหาซื้อแนวอยากแนวกิน เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าอยากไปช้อปปิ้งเอง อยากขับมอเตอร์ไซค์บึ้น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 นะครับผมวันนี้ในนามผู้บริหารค่ายเพลงไม่ใช่ว่าจะขับแต่รถใหญ่นะ รถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องขับ เพราะว่าอะไรก็อยากได้กินลมชมวิว ความรวดเร็วนะครับผมความสะดวกสบาย ที่สำคัญความแข็งแรงความปลอดภัยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องยามาฮ่าฟินครับพี่น้อง มานี่จะพามาดูการออกแบบของเขา ก่อนจะไปช้อปปิ้งเนาะมาดูนี่เลยครับผมการออกแบบของเขาคือมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าฟินสีพรีเมียม วัสดุ แข็งแรง ดูนี่ แล้วดูเบาะนะ เก็บของได้เยอะมากแทนแทน น้ำมันเติมตรงนี้ วัสดุ แข็งแรงทุกจุด นี่นะครับ เก็บของได้เยอะด้วยนะครับช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นแบบว่า พวกไปจ่ายตลาดใส่ของส่วนตัวนะครับผมปิดได้เลยปึ๊บมาดูนี่ช่องเก็บของสามารถเก็บโทรศัพท์ได้ iPhone 17 ก็เก็บได้นี่นะครับ ใส่ขวดน้ำใส่ของส่วนตัวนะครับผมรุ่นนี้ออกแบบดีไซน์หรูหราไฮโซ ทันสมัยเรียบหรูดูแพงแต่ราคาย่อมเยาด้านหลังนะครับ ดูการดีไซน์เห็นไหม สวยงามไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร ขับขี่ที่ไรฟินทุกทีเหมือนคำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม เดี๋ยววันนี้ จะพาไปตะลอน ช้อปปิ้งกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โดยการขับขี่มอเตอร์ไซค์ปลอดภัยทุกเส้นทาง <laughs> เพราะว่ามื้อนี้หิวเข่าวแห้งพี่น้องเมื่อคืนนี่ไปดูหมอลำมาวันนี้อยากแบนๆนะครับผมขออนุญาตใส่หมวกกันน็อกและไปกันเลย จริงๆแล้วเฮาอยู่ต่างจังหวัดขี่มอเตอร์ไซค์ก็ดีเหมือนกันได้พี่น้อง สะดวกสบายคล่องตัวได้รับร่มเย็นสบาย และยามาฮ่าฟินของเฮาก็ขี่ง่ายที่สำคัญมีแต่คนบอกว่าสบายใจ เพราะใช้ฟิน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 ยามาฮ่าฟิน สะดวกสบายได้รับร่มเย็นสบาย และยามาฮ่าฟินเขาก็ขี่ง่ายขับง่าย ที่สำคัญที่ทุกคนบอกว่าสบายใจเพราะใช้ฟิน รู้ไหมทำไมถึงสบายใจพี่น้องเพราะว่ายามาฮ่าฟินเนี่ยเป็นรถยามาฮ่าที่กล้ารับประกันถึง5ปี แบบบ่จำกัดระยะทางย้ำว่ารับประกัน5ปี แบบบ่จำกัดระยะทาง เพราะว่าเป็นรถที่แข็งแรงทนทาน ประหยัดน้ำมัน ที่สำคัญนะพี่น้องเด้อใส่งานตามบ้านเฮานี่เลิศมากเพราะว่าอย่างมาตีเจอถนนลูกรังถนนบ่ดีกับบ่หวั่นเพราะว่าฟินลุยได้สบายครับ ได้แนวกินแล้วนะครับผม วันนี้ CEO ซื้ออาหารกินเอง กินคนเดียวทานคนเดียวสบายใจนะครับ ขออนุญาตเปิดเบาะก่อนยามาฮ่าฟินบอกเลยว่าฟินทุกรูปแบบการใช้งาน รถแข็งแรง ทนทานหรูหราเกรดพรีเมียม วัสดุบอกเลยว่าปลอดภัย 100%ใช้นานนานทนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อาหารเยอะมากยัดเข้าไปเลย ใส่เท่าไหร่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าอาหารกินคนเดียวเยอะมาก นี่คือกินคนเดียวเหรอทำไมอาหารเยอะจังทุกคนอาจจะถามผมเป็นคนที่แบบว่าซื้อเผื่อเพื่อนด้วยนะครับเผื่อคนอื่นด้วยนะฮะจบแล้วนะครับ เนี่ยอาหารเยอะสบาย เต็มปิดฝนตกเราก็ไม่กลัว เพราะว่าเราขับยามาฮ่าฟิน <laughs> ฟินฟินฟินอ่ะฟินฟินฟิน จริง ๆ แล้วนะครับผมการที่ว่าเฮาอยู่ต่างจังหวัดนี่พี่น้องก็ดีคือกันเด้เราได้มี feeling แบบขับมอเตอร์ไซค์ไปแบบคล่องตัว รับลมเย็นสบาย ไปทำงานแบบชิลๆที่สำคัญนะครับผมมันได้ความรู้สึกแบบว่าบรรยากาศในการขับรถที่รู้สึกว่าปลอดภัยที่สำคัญนะครับ คือมันเวลาเราขับรถใหญ่กับรถเล็กเนาะมันต่างกันเนาะรถใหญ่ก็คือว่าเป็นการขับรถใหญ่พอรถเล็กปุ๊บมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันได้ feel เหมือนเราได้เห็นบรรยากาศรอบข้าง เกิดอะไรขึ้นบ้าง ชีวิตมันก็มีสีสันมากขึ้นนะครับผม อย่างที่บอกว่าขับยามาฮ่าฟินก็ต้องฟินฟินเหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์